ข้อสงสัยว่าเงินมันซื้อความสุขได้จริงไหมเงินซื้อได้ทุกอย่างจริงหรือเปล่ามีทั้งคำตอบบอกว่าเงินซื้อความสุขก็ได้หรือเงินซื้อความสุขไม่ได้ก็ถูกต้องทั้งคู่ก็เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้มนุษย์มีความสุขมันมีหลายๆองค์ประกอบด้วยกันมันไม่ใช่ตัวเงินอย่างเดียวอย่างเช่นความภูมิใจในตนเองความเคารพในตนเองการรักในงานที่กำลังทำอยู่ก็เป็นต้นเหตุสำคัญหรืองานที่เราทำมีความหมายต่อองค์กรต่อลูกค้าของเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขอันนี้คือคนที่ตอบแนวว่าเงินไม่สามารถซื้อความสุขได้อันนี้ก็ถูกต้องแต่บางคนก็มีมุมบอกว่าเงินคือพระเจ้าซื้อได้ทุกอย่างอันนี้ก็ถูกต้องอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยใช้เงินเป็นปัจจัยในการแลกเปลี่ยนเพื่อเราดำรงชีวิตเงินมันน้อยเกินไปเราจะใช้ชีวิตไม่ได้เลยแม้แต่ให้ได้มาซึ่งปัจจัยสี่ก็มีปัญหาละนะในเรื่องของความปลอดภัยของชีวิตก็มีปัญหาอีกในการให้คนยอมรับเราก็มีปัญหาอีกดังนั้นหลายครอบครัวจึงมักจะทะเลาะกันในมื้ออาหารเนี่ยเรื่องการจ่ายหนี้บัตรนะคิวต่อไปหรือการจ่ายเจ้าหนี้รายต่อไปเนี่ยหรือการจ่ายค่าเทอมลูกเนี่ยโอ้โหปวดหัวไปหมดเลยนี่ก็เป็นที่มาที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มมีความทุกข์ความเครียดทำให้เกิดความไร้สุขในที่สุดทีนี้เพื่อให้เราอยู่ได้ตั้งแต่ตอนที่เราไม่มีเงินจนถึงตอนที่มีเงินแล้วยังคงมีความสุขเนี่ยก็มีวิธี balance แบบง่ายๆตอนที่เงินยังไม่พอเนี่ยเราก็ต้องใส่ตัวเองให้มีความสุขความพอใจในชีวิตของเราแล้วใช้ความรู้สึกนี้ไปเร่งเรียนรู้พัฒนาตนรวมถึงการทำงานหนักเพื่อให้รายได้เรามากขึ้นมีสติในการใช้เงินเพื่อเรามีเงินเหลือเก็บก่อนมันเป็นพื้นฐานที่ต้องมีเพราะถ้าเราทำพื้นฐานนี้ไม่ดีนะรายได้น้อยแต่ว่ารายจ่ายเยอะกว่าเสมอเนี่ยเราจะไม่มีวันที่โงหัวขึ้นได้เลยความเครียดก็จะคงอยู่กับเรานะครับเมื่อเราดำเนินชีวิตในรูปแบบนี้ในที่สุดวันที่เราเริ่มมีรายได้พอรายจ่ายจนถึงมีเงินเก็บมันจะเกิดขึ้นเราก็บริหารความสุขด้วยการคิดถึงปัจจัยอื่นๆผสมเข้ามาสำหรับคนที่มีเงินล้นเหลืออยู่แล้วแน่นอนว่าช่วงไม่มีเงินเราก็คิดว่าถ้ามีเงินจะมีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอเอาเข้าจริงอ่ะความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่ระบบความคิดของเราละไอ้เงินมันก็คือวัตถุรถยนต์ก็คือวัตถุบ้านหรูก็คือวัตถุพวกนี้จะให้ความสุขเราชั่วคราวแต่ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การบริหารความคิดความอ่านแล้วก็คุณค่าตัวเองมีเงินแล้วสามารถไปช่วยเหลือคนอื่นที่ยากไร้แบบมีเหตุผลโดยที่ตัวเองยังไม่เดือดร้อนตัวเองยังมีมากพอเนี่ยมันก็มีความสุขกว่าการกอบโกยทุกอย่างไม่ให้กระเด็นสักบาทมีเงินแล้วยังกินข้าวต้มกับเกลืออยู่ทุกมื้อเนี่ยอย่างนี้ก็มีแต่ความทุกข์ดังนั้นมันก็มีหลักความพอดีของการบริหารความสุขและการมีเงินที่เหมาะสมนั่นหมายถึงว่าความรับผิดชอบในชีวิตของเราอย่างน้อยที่สุดต้องรับผิดชอบให้เรามีเงินในระดับที่ดูแลชีวิตของตัวเราแล้วก็ครอบครัวของเราได้ในขณะที่เมื่อเรามีมากไป วิธีที่ทำให้เรามีเงินมากเนี่ยต้องไม่มาจากวิธีที่เราฉ้อโกงหรือเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเพราะมันก็มีความทุกข์อยู่ในตัวตั้งแต่วิธีการหาละเมื่อเราได้มากขึ้นก็อย่ากอบโกยไว้คนเดียวให้มีความคิดระดับจิตวิญญาณที่คิดแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็สังคมด้วยอย่างนี้เราก็จะมีทั้งเงินที่มากแล้วก็ความอิ่มอกอิ่มใจที่ให้ความสุขแบบสุดๆกับตัวเราได้